สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกช้องนางอีกแบบหนึ่งนะคะ สวยๆน่ารักน่ารักด้วยริบบิ้น4เส้นนี่นะ สวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย จะมีกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว 40 เซนติเมตรรวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 13 เซนติเมตรจะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง4เส้น เส้นที่1ก็จะสวมด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะสวมด้วยเส้นที่3เส้นที่4นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1แล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่3ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน4เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง4ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง4ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้ง4ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง4ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ นี่นะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน ค่อยๆดึงริบบิ้นค่ะ พร้อมจับกลีบด้วยนะ เราจะจับให้ปลายแหลมนะคะ จะได้แบบนี้นี่นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วนะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับอริบินเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3จะทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมา4เส้นแบบนี้นะ เสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะ จับหมุนมานะลีจะให้สังเกตง่ายๆนะคะ ตัวนี้คือฐานของเส้นที่4นะ นี่นะคะ นับมาเลยค่ะ 1 2 3 นี่นะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเส้นด้านในมาสานก่อน จับริบบิ้นลงมาตรงๆแบบนี้ ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานของช่องที่3นี่นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ริบบิ้นจะติดกลีบตรงนี้นิดนึงนะคะ เราก็จะใช้ตัวช่วยนิดนึง นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง ในแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นฝั่งด้านขวามือนะคะ เส้นยาว จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน ที่ตรงกับเส้นของเขาเองเลยนะ ให้ริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ แบบนี้นะ ริบบิ้นฝั่งทางนี้จะให้เสมอตรงฐานนะคะ ขยับลงมานิดนึงดูความสวยงามนะ ต่อเลยค่ะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยอีกนิดนึง ก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นฝั่งด้านซ้ายมือนะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง อ้อมมาเลยนะคะ มาฝั่งด้านขวานะ ข้ามมา1เส้นนะคะ อ้อมมาในลักษณะนี้นะ นี่นะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นนี้นะคะ พับมาด้านหน้าอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานหลังเส้นนี้เลยนะคะ ถัดมานี่นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง นี่นะคะ ใช้ตัวช่วยนิดนึง ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ นี่นะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความสวยงามอีกนิดนึงนะ กลีบไหนยังไม่เข้าที่นะคะ ขยับให้เข้าที่สวยงามเลยนะ ดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะ ของลีลีจะตัดให้เสมอตรงฐานนะ นี่นะ แบบนี้ทั้ง4ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกช้องนางอีกแบบหนึ่งนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ